สวีดัส
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เฮาได้อีหยังมาล่ะ
ปูดาวนะคะปูดาว
ปูดาว
ในจริงพอหาว่าปูเป็น
นี่ครับ บ่ฮู้ชื่อมันเนาะถามเขาว่าปูดาว
แต่หนูหูคนเดียว
ฮู้ย้อนหยังค้นหาใน YouTube ค้นหาใน YouTube
ในจริง
นี่ครับ
เห็นอยู่แล้วว่าเพราะมันเป็นดาวแมันปะ
เป็นดาว
คล้ายๆเป็นลายเสือเสือดาวอ่ะหนูก็เลยหู
นี่ครับมันจะเป็นลายๆสิเนาะ
อืม
ได้มากครับ เฮาสิเฮ็ดหยังบัด
ต้ม
ต้ม ที่ต้มได้บ่แม่นน้องงัวเลยมาต้ม <laughs> เฮาสิมายำ
แล้ว แมน
แต่ว่ายำแบบเฮ็ดแบบสุกเนาะ
ใช่มันมาก็บอกว่าต้มไง
ปิ้นสิได้กินได้นำ
ต้มก็แบบซุปเนาะ
<laughs> อ๋อต้มแล้วยำแบบสุก
ลืมเอาย่างออกแต่
เดี๋ยวตอนต้มเฮาก็ตัดย่างตัดหยังออกเฮาก็จุ่มน้ำเลย ไปเฮ็ดกันเลยบ่
อันนี้ต้มน้ำไว้อยู่เลยค่ะมันสีได้ยินเสียง
ต้มน้ำไป
ต้มแล้วจ้ะ
นี่ครับไปซื้ออยู่ตลาดครับ บ่แพงแต่ก็บ่ฮู้ว่ามันสิมีเนื้อบ่นะครับบ่เคยกิน เดี๋ยวลองเบิ่ง สิลองยำเบิ่งครับ
ก็บ่เคย กินแต่ปูมา
แต่ปูมาโอเคเพราะหัวมันมีเนื้อเนาะตัวนี้ปูดาว
ปูมามันสีเหนือ
ไปเฮ็ดกันโลดเนาะ
อืม
ไป ตัดเรียบร้อยแล้วบ่
แม่จะเกาะสีน้ำปูมาใส่
อ๋อฮ้อนแล้ว
มันแล้วจ้ะเดือด
เอาใส่รถซะ
น้ำปูไปปล่อยในน้ำโอ้เห็นปะสีเปลี่ยนเลยอะค่ะ
หลายตัวอยู่ครับนี่50 บาทเดียวครับ มันจะคล้ายๆปูม้าครับตัวมันตัวน้อย เดี๋ยวให้มันสุกยังน้อยเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราก็ถ่ายมันสุก
อืม
แล้วเราก็สิเอาไป ปรุงกันเลยครับไป เราก็ต้มมาเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ก็ มาปรุงก่อนแล้วเราก็จะแกะกระดองมันออก
แม่นจ้ะ
แล้วก็โคลีเลยเนาะ
ดูดิ
นี่ครับ
สีเปลี่ยนเลยนะคะ
ดูก่อนเลยครับ อันนี้คือ น้ำยำเราต้องเทน้ำยำก่อนใส่น้ำกระเทียมดองก่อน
กระเทียม
นี่เอาแบบจงเลงจงเลงครับ พริกกระเทียมเขาก็ตำเรียบร้อย เห็นปะ โอเคว่าน้ำซ้ำนี่
โอเค
บอกกินมั้ง เอาไปใส่
น้ำปลา
ฟางไว้
โอ้เยอะๆเลย
เดี๋ยวค่อยซิมเดี๋ยวค่อยซิม
เค็มเป็นโรคไตเลย
เดี๋ยวเราค่อยซิม
น้ำตาลด้วยค่ะน้ำตาล ผงนัวหรือผงชูรสนี่เอ
ผงนัวผงชูรสเท่านี้ละเอ้าบ่ใส่บ่แซ่บเพิ่นว่า
ง เอาคน โคเล่โคเล่เลย
โคเล่
<laughs>
โคเล่โคเล่ นี่ครับ อ๋อน้ำปลาร้าหน่อยนึงครับ
ครูอะไรนะคนเนี้ย
ไม่รู้ ยี่ห้อยังกระแสบหน่อยโอ้แน่นอนครับ
โอ้กิน
เงา
นะ
เป็นไรครับโอ้หอมเลยครับ หอมกรุบกริบเลย ปัดปัดปัดน้ำตาแตก โอ้ไม่ต้องเอาถิ่มด้วยครับเปลือกมันใส่ลงไปเลย เดี๋ยวจะเม็ดมันลง
แมนจ้ะจ้ะ
ปากแน่เลยนะ
อันนี้มันมีเม็ดเลย
นี่ชิมมึงครับชิมมึง
มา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  คือส้มตำเลย
ติดหวาน ชิมยังไง เอาอย่าเอาน้ำออกมันละลายเนาะ ชิมมึง
จ้ะ
ไป
มา
แกะกระดองมันออก
แกยังไง
นี่ครับปรุงน้ำแล้วก็แกะกระดองนี่ครับแกะตรงตูดมัน
อ๋อตูด
นี่ใส่ลงไปครับนี่เห็นบ่ นี่ครับ นี่แกะตรงตูดมันเห็นบ่นี่ นี่ใส่ลงไปครับ ใส่เป็นโตเลยกินเองครับ บ่ได้เฮ็ดขาย นี่
แกเจจังไดเนี่ยแกบอกเป็นเลย
ครับ
ง่ายเลย
นี่ ไปนี่ตรงนี้นี่ไหมชมพู่นี่
ชมพู่
นี่
ได้ละ
นั่นแหละ เอาสองตัวให้ผู้เดียว ให้แกผู้เดียว เนื้อมันครับ นี่
ได้แล้วได้แล้ว
มันนำ แกะไหม
มัน
ได้ปะ
โอ้ บ่ต้องตัดเลยค่ะกัดแบบ
นี่ครับ เละเลยมัน
โคเล่โคเล่
โคเลโคเลครับพี่น้อง
โอ้โหเล่เล่โคเล่เล่
มันหลายครับ
ไม่ น่าจะซื้อมา10 ตู้
พอดีครับ แซ่บผักจัดไป เทหมดเลย
เห็นเลยเหรอโอ
ครั้บ นี่แหละครับ
ปูดาว
โอ้ ปูดา กินไหมวะ มาครับกินน้ำกันครับผม
โอ้
มีตำบักหุ่งด้วยครับ
นัว
เรื่องเดียวใช่ปะ
แซ่บจ้ะ แซ่บถึงสมอง
เอาแกะกระดองมันออก
ไขมัน
มัน
เอามันเหรอ
ไข่ มัน
เนี่ย โอ้นี่ตัวใหญ่อะ
ตำบักหุ่งก็มี ตำบักหุ่งมีกากหมูมียำปูครับ ปินจัดหนักเลยครับ เดี๋ยวกินครับ
ยังไม่ตายอีกตัวแล้วไง
ไปเนาะ เดี๋ยวผมกินต่อครับ ไปครับ
บายสวัสดีค่ะ Good night เยอะมาก ตัวผู้